มาดูกันครับว่าแอปพลิเคชัน Make สามารถช่วยคุณในชีวิตประจำวันได้อย่างไร กริดกับเพื่อนๆ ชวนกันไปกินบุฟเฟ่ร้านโปรด พอเรียกพนักงานเก็บเงิน กริดอาสาออกไปก่อน โดยเพื่อนๆโอนผ่านแอป Make ด้วยระบบ Pop Pay ใช้ง่าย จ่ายสะดวก โดยฟังก์ชัน Pop Pay จะค้นหาผู้ใช้งานและเพื่อนในบริเวณเดียวกัน และสามารถส่งเงินให้กันได้ทันที สะดวกสุดๆ ไม่ต้องเสียเวลากรอกเลขบัญชี ไม่ต้องสแกน QR Code วันต่อมากริดชวนเพื่อนๆวางแผนไปเที่ยวหัวหิน ส่วนเรื่องการเก็บเงินไปเที่ยวจะให้ใครดูแล ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะแอป Make ช่วยให้กริดสามารถสร้างคลาวด์ฟังก์ชันที่ช่วยในการวางแผนการเก็บเงินได้อย่างง่ายๆ โดยกริดสามารถตั้งเป้าหมาย เพิ่มเพื่อนที่จะร่วมเก็บเงิน และตั้งยอดการเก็บเงินได้ เพียงเท่านี้ก็สามารถโอนเงินมาเก็บในคลาวด์ของกิจ และเมื่อเก็บเงินครบ ระบบก็แจ้งเตือนให้ทุกคนได้รู้ ถ้ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งเพื่อนๆ ให้จ่ายเงินเข้ามาได้ทันที แถมยังมี history ระหว่างเรากับเพื่อนแต่ละคน ใครจ่ายให้ใคร เราจดไว้หมด ที่อยากลองใช้งาน Make ก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่กรอกเลขบัตรประชาชน ตั้งรหัสพินสำหรับการใช้งาน กรอกข้อมูลบัญชีผู้ใช้ และยืนยันตัวตนกับ K Plus เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานแอป Make ได้แล้ว